เอ้ย
ถูกต้องอย่างนั้นเลย อยู่ข้าวค่ะอุ้ยอยู่ข้าวน้ำขวดน้ำหน่อย
สวัสดีครับและนี่ก็เป็นพรีเวดดิ้งคู่ที่สองของเมื่อวันก่อนนะครับไอที่พี่เจนบอกว่าขอแยกเป็นสอง อี พี นั่นแหละครับ เจ้าบ่าวก็เผาหัวรอตั้งแต่หัววันเลยนะครับ แล้วก็เข้าสตูดิโอกันเลยนะครับนี่ก็คือชุดที่สองนะครับเพราะชุดที่หนึ่งพี่เจนถ่ายไม่ทันจริงๆต้องขออภัยด้วยนะครับเสียดายมากๆ
อุ้ย สวยมากเลย อะไรอะไรใครบอกอ่ะอ่ะอ่ะ อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยถูกต้องอย่างนั้นเลย
เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ดูหล่อสวยเท่ไม่แพ้คู่แรกกันเลยนะครับ
เจ้าบ่าวต้องเก็บอารมณ์หน่อยนะครับ ผมรู้ว่าแฟนผมแต่งหน้าสวย
นี่ฮะภาพสวยมาก
สลับหัว hardcore
อือหือช็อตนี้นี่พี่เจนเขินแทนเลยนะครับ พี่เบียร์ก็ดันถ่ายทันซะด้วยได้ภาพสวยๆกันไปเลยครับ คู่นี้นี่เจ้าบ่าวคลั่งรักไม่ไหวนะครับเอะอาจุ๊บเอะอาจุ๊บกันเลยทีเดียว
เป็นธรรมชาติดี นี่
อ่ะแล้วเราก็มาเปลี่ยนผมเปลี่ยนชุดถ่ายเซตสุดท้ายกันเลยดีกว่า บรรยากาศวันนั้นเนี่ยก็มีแต่ความสุขสนุกสนานกันทั้งสองคู่เลยนะครับพี่เจนขอขอบคุณบ่าวสาวทั้งสี่คนจริงๆเลย ก่อนจากกันก็ขอเต้นกับบ่าวสาวเช่นเคยนะครับ
สวัสดีครับเจ้าบ่าวเจ้าสาว
สวัสดีค่ะอ่าชื่อแอมค่ะ
สวัสดีครับผม ชื่อแม็กครับผมมาจากนครสวรรค์ครับ
ส่วนแอมเป็นคนกรุงเทพค่ะอ่ามีรุ่นพี่แนะนำมาค่ะ แนะนำมาให้ลองถ่ายพรีเวดดิ้งกับแล้วก็ช่างแปมค่ะแต่งหน้ามาตามช่างแปมเลยค่ะ
อืม
เอาอะไรคะ
น่ารักมากค่ะ พนักงานเป็นกันเองมากเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราต้องลากันไปก่อนแล้วเนาะสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ